ทีมวันนี้ของเราก็คืออะไร
คุมโทน
คุมโทน โอเคค่ะ คุมโทนค่ะ
ตึงโป๊ะ
ริสากระโดดค่ะ
ไม่ได้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลิสาค่ะ
บีมค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ในรายการ Check In รายการที่จะพาทุกคนพาไปที่คาเฟ่ที่สวยมีมุมถ่ายรูปที่ใช่แล้วเราก็จะมาสอนว่าเทคนิคการถ่ายรูปกับมุมนั้นๆจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ
Check In ใช่ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ Foreste Cafe by อันนานาวาค่ะ
ไม่ใช่อนาวะหรอ
ใช่ อันนี้แหละทุกคน
<laughs>
คือคาเฟ่นี้นะคะ เป็นคาเฟ่ที่เหมือนแบบว่ายกภูเขามาอยู่แบบกลางเมืองอ่ะ คือแบบเหมือนมาเดินเที่ยวป่าอะไรอย่างนี้สำหรับคนที่แบบอยากมาแบบพักผ่อนอะไรอย่างนี้เนาะใช่แล้ววันนี้นะคะ
มาหลงป่าเลยอะ
เราก็จะพาทุกคนมา ดูว่าเราเนี่ยจะถ่ายรูปกันยังไง มุมยังไง โพสยังไงให้ทุกคนเนี่ยได้มีรูปอัพลงโซเชียลกันเนาะ
แล้วตอนนี้เราก็มาในธีม Earth Tone นะคะดูก็จะเป็น
ใช่ ก็คือคุมโทนมาเลยค่ะ
เพื่อที่จะตัดกับป่าปงพงไพรเอ้ย ป่าดงพงไพร
ป่าดงพงไพร
นั่นแหละค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็มีตากล้องแบบว่ามืออาชีพมาเลย ตอนนี้พี่พร้อมยังคะ มุมได้ยังคะได้เลยเนาะ
ได้นะคะ
หนูถ่ายได้เลยไหม
โพสเลยไหมโพสเลยไหม
โพสเลยไหมคะ
นี่เราก็เข้าร้านกันมาแล้วนะคะ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็ต้องสั่งเครื่องดื่มเพื่อ refresh กันก่อนเลย
ก็คือ
อ๋อ คือแบบมันมีไอ้ป๊อปอยู่ข้างบนน่ะ ก็คืออยากกินป๊อป
อุ้ยนี่คือมี ตรงนี้ที่เขาบอกว่าคืออะไรนะลำไยปะ
หืม
อันนี้คือลำไยใช่ไหม
จีไหมล่ะ
โอ้ลิ้นจี่เอาหนูเล่นมุกค่ะหนูเล่นมุก อ่ะลองชิมก่อนค่ะ หอมมาก
อืม
อร่อยอร่อยค่ะ
โอ้
อร่อยจริงค่ะ หอมมากอ่ะ คือใครมาร้านนี้ต้องสั่งนะคะ แก้วนี้ อันนี้ชื่อว่าสตรอเบอรี่โซดานะคะ เอาลิ้นจี่โซดา
แก้วนี้ก็จะเป็น
เล่นมุกเยอะ วันนี้มุกเยอะ
เสาวรสนะคะ ก็จะมีกลิ่นของเสาวรสขึ้นมาแล้วไอ้ป๊อปอันเนี้ยก็จะทำให้แบบมันตัดรสอ่ะอร่อยมากเลยต้องสั่งแก้วนี้เป็นนางเอกนะคะเขาบอกเป็นนางเอกใครกินก็เป็นนางเอกทั้งนั้นเลยค่ะ
คนคือสิ่งที่เรารอคอยมาแล้วค่ะ
ไปค่ะ
สายกินปะ อร่อยปะ
มันต้องกัดอ่ะ อร่อยมากเลยค่ะ
ดีมากเลยอ่ะ ค่ะวันนี้นะคะเรามาคาเฟ่ทั้งทีก็ต้องมี mission กันหน่อย เอางี้ดีกว่า
mission อะไรอ่ะ
ลิสาเรามาแข่งถ่ายรูปกันดีกว่า แล้วให้คนในร้านเขาช่วยกันโหวตนะว่าใครจะแต่งตัวได้คุมทีมมากที่สุด ทีมวันนี้ของเราก็คืออะไร
คุมโทน
คุมโทนโอเคค่ะ คุมโทนค่ะ
ตึงโป๊ะ
<laughs> โทนวันนี้แล้วแต่ว่าเรามีคอนเซปต์ไงคอนเซปต์ของเราวันนี้ก็คือ หลงป่ายังหาเจอแต่หลงเธอทำไงดี โอเคงั้นเราแยกย้ายกันไปถ่ายรูปกันเลยดีกว่าเนาะ
โอเคชนะแน่เลยอ่ะวันเนี้ย
ลองบ่นแล้ว
ไปกันเลยค่ะ นี่มีต้นกล้วยด้วยนะ
ต้นกล้วยก็มา
คือไม่ค่อยเห็นคาเฟ่ไหนมีต้นกล้วยแต่คาเฟ่นี้มีจ้า
มีบ่อน้ำด้วยคือสวยมาก
แบบใครอยากถ่ายชุดไทย <laughs> ก็มาถ่ายกับต้นกล้วยได้นะคะ
ได้อยู่
พี่มากค่ะ
ทีมตานีใช่ไหมคะ
อุ๊ยมีสระว่ายน้ำอุ๊ยสระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำลิสาลอยไหมคะลิสากระโดดค่ะ
ไม่ได
นี่มองลิสาเป็นอะไรเนี่ยโอเคเราได้สิทธิ์เริ่มก่อนนะคะแล้วก็จะได้ไปหามุมสวยๆก่อนแล้วชนะแน่นอนค่ะ
้ ไปเถอะ ตบมือทีหลังดังกว่าจะ
งั้นเราไปดูมุมถ่ายรูปของบีมกันเลยดีกว่านะคะไปค่ะ
ต่อไปจะไปดอกหญ้านะคะ ดอกหญ้าสวยมาก
เป็นมุมที่บีมแบบ ดูตั้งแต่แรกเลยว่ามุมนี้ต้องโดน
เราโดนขโมยมุมไปแล้วอ่ะ
ดอกหญ้า ใช่ขอก่อนละกัน
เสียใจอ่ะ
คือเหมือนแบบ
อุ๊ยมีแคมป์ด้วยนะคะน่ารักมากเลย
เฮ้ยตรงนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
อุ้ยงั้นเราจองทีกับแคมป์
เฮ้ยทำไมเราเพิ่งเห็นน่ะ
เรียบร้อยบีม
เฮ้ยพี่
หมดสิทธิ์แล้วนะอุ้ย
หนูชอบมุมนั้นมากเลย
ไม่ได้บีม
ได
จะเอาทุกมุม้ไม่ได้
โดนแย่งมุมถ่ายรูปเฉย
โดนแย่งไปหมดแล้ว อุ๊ยหนังสืออะไรอ่ะ อุ๊ย เปิดไม่ได้เลยหนังสืออะไรอ่ะ
ค่ะแล้วเราตามกันก่อน
<laughs> แยกไปหมดเลยนะคะ ตั้งแต่ดอกหญ้า มุมนั่ง มุมยืน มุมหืม มุมไหนก็โดนไปหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นมาลินชาให้ฉันสิ
ข้างบนตรงนี้สวยมากเลยทุกคนแบบแนะนำจริงๆ ถ้ามาร้านนี้ต้องถ่าย ต้องทนร้อนนิดนึง อุ้ยหมวกบังหน้า ต้องทนร้อนนิดนึงแล้วจะได้รูปสวย
ห้องแอร์ไหน
ห้องแอร์ไปทางนี้เลยค่ะ ทางไหนดี ทางนี้ดีกว่าเร็ว
เวลาถ่ายรูปนะคะ จะมีทริคในการจึ้งหน้า ต้องดูก่อนว่ามุมหน้าเราเนี่ยเป็นสายหวานหรือสาย
ได้
fierce กี้แบบนี้นะ
เฟียสกี้ค่ะ
<laughs> ถ้าเกิดว่าเราไม่ยิ้มกับยิ้มก็ต้องดูกระจก บางครั้งก็ต้องดูกระจกบ่อยๆนะคะ ว่าแบบมุมไหนที่เราโอเค
ดูว่ามุมไหนที่เราถ่ายแล้วเราชอบหน้าด้านไหนอะไรอย่างนี้
ใช่ แล้วมันจะทำให้ถ่ายรูปขึ้นมากกว่าเดิม
คือบิดบิดหน่อยอะไรอย่างนี้มันทำให้เราดูผอมลง ยืดขาเยอะ
แล้วก็เวลาถ่ายรูปอย่าลืมนะคะ เก็บ
ๆข้าวแมวค่ะ
ขมแมวฮึบหายใจเพื่อรูปจะสวย
ใช่ถ้าไม่ข้าวแมวก็ท้องอยู่นะ
การแต่งตัวมัน
การแต่งตัวเราก็ต้อง
ได้ยังไงบ้าง
เราคิดว่าเราต้องดูร้านด้วยว่าเราจะไปที่ไหน
ใช่
แล้วก็แต่งตัวให้เหมาะสมกับที่นั้น อย่างเช่นที่นี่เป็นดูเหมือนเป็นสีเขียวๆอะไรเงี้ยก็แต่งตัวในโทนแบบ earth tone ใช่ใช่
เบจขาวอะไรอย่างนี้เออโทน
ถ้าสีขาวก็จะสวยเหมือนกัน
เราก็จะไปตัดสินกันนะคะ ว่าบีมหรือลิสาที่จะ
เป็นผู้ชนะ ไปเลยค่ะ
ไปค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่อะไรคะ
พี่ชิน
พี่ชินนะคะ พี่ชินก็จะมาเป็นผู้ตัดสินคนแรกของเราว่ารูปใครจะเป็นผู้ชนะนะคะ นี่ก็คือหลงป่ายังหาเจอหลงเธอจะทำยังไงดีค่ะ <laughs> งั้นดูเลยไหมคะ
ได้เลยครับ
ดูเลยโอเคค่ะ
ไป
ถ้าเข้าทีม
ปิตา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 หันหลังหันหลังหันหลังยังไง
ชี้ไม่ต้องบอกนะชี้
พี่ชินชี้พี่ชินชี้
ได้ครับ
พร้อมนะ
อันนี้ครับ
โอเค
เฮ้ย
บอกน้องดีไหม บอกน้องดีไหม
ไม่บอกไม่บอกเราบอก
ไม่บอก
โอ้ยบอกสุดท้ายบอกสุดท้ายบอกสุดท้าย
หนูแน่เลย
โอ้โห
หนูเป็นคนแพ้ใช่ไหมคะ
มีสามคนมีสามคน
โอเค
ไปค่ะพี่ชินขอบคุณนะ
ค่ะ
เย้ ตอนนี้เราได้ผลตัดสินกันมาแล้วสำหรับผู้ชนะในทีมนี้นะคะ ก็คือหลงป่ายังหาเจอแต่หลงเธอทำไงดีได้แก่
ได้แก่
ได้ไหมได้แก่ลิสาค่ะ รู้สึกยังไงรู้สึกยังไงไหนบอกสิ
รู้สึกว่าวันนี้ สวยมากเลยค่ะ
มองบนแป๊บ EP หน้าฉันไม่ยอมแน่นอนบอกไว้ก่อนเลย
ยังไงก็ได้มาให้หมด
เรายังมีอีกหลาย EP ไม่ยอมหรอกค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากมาหลงป่าตามบีมกับลิสาเนี่ยบีมก็เนี่ยอยากจะแนะนำมุมที่บีมชอบนะคะ ส่วนตัวบีมชอบมุมที่เป็นซุ้มดอกหญ้าตรงนั้นคือบีมรู้สึกว่าแบบเหมือนอยู่เขาใหญ่อะแต่คือเรามาแค่เลี่ยงเมืองปากเกร็ดเนาะ
มาแค่เมืองปากเกร็ดเอง
ใช่
ใกล้
ดูเหมือนแบบจิบชายามเช้าแล้วลิสาชอบมุมไหน
ลิสาชอบมุมน้ำตกนะคะ เพราะเป็นมุมที่ทำให้ลิสาวิน
แต่มุมลิสาที่ลิสาบอกก็คือสวยจริงๆเหมือนแบบมาเดินป่าจริงๆอ่ะเป็นแบบ หายากเหมือนกันนะแบบเนี้ยใช่
แล้วแต่งตัวเข้าง่ายมากเพราะว่า มันตัดกับทุกสีเลยเอาจริงๆแล้ว
ก็ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากมาถ่ายรูปตามบีมกับลิสาเนี่ยก็มาที่นี่เลย Foreste Cafe by Ananawa ค่ะ อยู่ที่เลี่ยงเมืองปากเกร็ดเนาะ
ใช่ใกล้มาก
ก็สำหรับ EP ต่อไปเนี่ยบีมกับลิสาจะไปแต่งตัวคุมโทนที่ไหนเนี่ยเดี๋ยวก็รอติดตามชมกันนะคะ บ๊ายบาย
ๆ บ๊ายบาย
สำหรับ EP นี้ลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็มาแคมปิ้งกันนะคะ นี่ อึ๊บอ้ำ